คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศี ราศี ราศีมังกรนะสำหรับชาวลัคนาราศีอื่นๆนะคะ หมอทำไว้แล้วนะ ดูใน channel Aum Tharinee ได้เลยนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอ่ะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ชาวมังกรนะ มกราคมเป็นอย่างไรเหมือนมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักเหมือนกันนะ คุณอาจจะกังวลใจในเรื่องของ ช่วงชีวิตช่วงนี้เหมือนกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงมีความเครียด มีความกังวล มีความกังวลในปีหน้า กังวลเหตุการณ์ในอนาคตนะ มีค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะ ในเรื่องของสุขภาพระวังโรคเครียดนะ โรคซึมเศร้า โรค เอ่อนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานมีความมั่นคงอยู่นะนะเออการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจะมั่นคงอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากๆเลยนะเออหยิบจับอะไรก็มั่นคงนะเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะการอ่าสิ่ง เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัว ดูจากพลังงานเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวมองว่าคุณเป็นที่พึ่งนะเป็นหลักนะเออเป็นหลักเป็นที่พึ่งให้กับชีวิตของเขามากๆเลยนะคะ คุณอาจจะต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนนะในช่วงเวลานี้นะในเดือนมกราคมเนาะต่อมาค่ะ บ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงในชีวิตดูจากพลังงานต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนจริงๆแหละนะเหมือนจะมีคนมาขอหยิบขอยืมขอพึ่งพาขอพึ่งพิงขออาศัยคุณด้วยนะคะเออในขณะเดียวกันคนรอบตัวคุณก็อาจจะพึ่งพิงพึ่งพาได้เหมือนกันนะเออหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อาจจะมีมี มีเราสามารถพึ่งพาเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนหลายๆคนอยากจะมาพึ่งพาอาศัยเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ เอ่อ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือว่าคนรักดูจากพลังงานลูกหลานบริวารลูกน้องพึ่งพาได้มากนะทำงานเก่งนะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียดีนะมีหลักมีฐานลูกหลานบริวาร พึ่งพาอาศัยได้คนรักพึ่งพาอาศัยได้นะคนรักถ้าเกิดว่ามีคนรักอยู่เนาะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าเขาจะ ค่อนข้างขยันเป็นคนขยันทำมาหากินถ้าเกิดว่า โสดอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีคนที่แบบเป็นคนที่รับผิดชอบสูงๆนะเข้ามาในชีวิตเนาะต่อมาปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นมีอะไรที่ต้องระวังไหมปัญหาอุปสรรคมันเหมือนกับว่ามันก็ไม่เชิงเป็นปัญหาอุปสรรคหรอกมันเป็นความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากกว่าเหมือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะที่คุณอาจจะต้องแบกรับภาระหรือว่าแบกรับความคาดหวังอะไรต่างๆนะแต่ว่า มันเป็นโอกาสแหละถ้ามองเป็นโอกาสมันคือโอกาสนะที่ที่จะทำให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองนะได้เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะต่อมาค่ะเรื่องของคู่แบบเจาะๆกันบ้างคู่เป็นอย่างไรเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่ๆแน่ๆสำหรับคนโสดนะมีโอกาสเหลือเกินจะมีคนเข้ามาอย่างที่หมอบอกไปส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนมีเกณฑ์เหลือเกินอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยู่ที่คุณจะเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเลือกคนที่คุยอยู่หรือว่าคุณจะเลือกคนใหม่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะแบบ new chapter ของชีวิตแล้วว่ากำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วบางคนอาจจะเริ่มนะคะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นอาจจะแต่งงานอาจจะมีลูกอาจจะมีความมั่นคงสร้างความมั่นคงเกิดขึ้นนะหรือถ้าเกิดว่าโกรธกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มกันใหม่นะ หรือกลับมาดีกันนั่นเองนะต่อมาค่ะสิ่งอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างช่วงนี้ระวังเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะหรืออะไรที่คุณเป็นเป้าหมายที่คุณจะมุ่งไปอ่ะอย่าอย่ารีบร้อนแล้วกันค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะสิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องของเอ่อการเดินทางก็ดีนะรวมไปถึงเรื่องสุขภาพอย่างที่หมอบอกไประบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปอาการปวดหัวปวดศีรษะความเครียดนะระหว่างช่วงนี้นะเหมือนคุณต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะต่อมาเรื่องของความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จดูจากพลังงานนะถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมต้องบอกว่าความสำเร็จจะมาจากความแข็งแกร่งของคุณนี่แหละในเรื่องของจิตใจบางครั้งบางทีระหว่างทางที่เราจะประสบความสำเร็จเราอาจจะเจอคำพูดการกระทำอะไรบางอย่างของใครบางคนที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าเกิดเราไม่เก็บมาใส่ใจหรือไม่ยึดเกาะมันไว้นะปล่อยมันไปนะไม่มีอะไรจะทำอะไรเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเธอเองเพราะฉะนั้นเราทิ้งนะสิ่งที่มันเป็นภาระสัมภาระที่มันไม่จำเป็นนะออกไปจากชีวิตซะแล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตนั่นเองนะต่อมาการงานเป็นอย่างไรการงานเห็นไหมมีโอกาสประสบความสำเร็จแหละนะชีวิตกำลังเดินทางไปสู่จุดนั้นค่ะเดี๋ยวกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จแค่อย่าเก็บอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาสู่หัวใจนะคะอะไรที่เป็น คำพูดการกระทำอะไรที่มันทำเป็นภาระเป็นสัมภาระที่ไม่จำเป็นอ่ะตัดมันออกไปนะแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายยิ่งคุณโฟกัสเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำเต็มที่ขนาดไหนคุณจะไปถึงจุดหมายได้เร็วขนาดนั้นนะคะ ต่อมาเรื่องของโชคลาภบ้างมีโอกาสมีโชคมีลาภไหมดูจากพลังงานโชคลาภจะมาจากการทำงานมากกว่าหรือการลงมือทำนะลาภลอยถามว่ามีไหมพอมีโอกาสบ้างแต่หลักๆมาจากการทำงานเป็นสำคัญนะเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่ค่ะเดี๋ยวลาภลอยเดี๋ยวมันมาเองแต่ว่าหลักๆลาภมันจะมาจากการทำงานจากการลงมือทำซะมากกว่าสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างความใจร้อนนะ ไพ่ขึ้นพลังงานว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนนะคะอย่าทำอะไรแบบบุ่มบามรีบร้อนใจร้อนนะ นะถ้าเกิดร้อนเนี่ยจะส่งผลนะทำให้เกิดความเสียหาย ในชีวิตของคุณได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าประมาทนะระวังความประมาทระวังความใจร้อนของตัวเองให้ดีนะคะถ้าเกิดระมัดระวังได้ดีเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะอ่ะต่อมาค่ะขอดู Oracle นิดหนึ่งว่า Oracle อยากจะบอกอะไรกับคุณ นะเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะ ต้องบอกเลยเสน่ห์มานะอ่ามีเสน่ห์ออร่าจับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนขอให้ใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์เถอะนะเออเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเริ่มทำอะไรหรือคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองสุดท้ายค่ะ เออดูเหมือนเสน่ห์จะมานะนะ ในมกราคมสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยมีโอกาสว่าเสน่ห์จะเกิดมากไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักมันจะดึงดูดพลังงานดีๆสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตคุณเยอะเพราะว่าเสน่ห์มาออร่าเกิดนะในมกราคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะแค่เชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเองนะ ต่อมามาดูกันค่ะว่า คุณจะได้รูปแบบใดในการฝึกสติในช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะอะไรเป็นโจทย์ของคุณในเดือนมกราคมเพื่อฝึกสติแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณสงบแล้วก็มีความสุขมีความมีพลังมากขึ้นนะคะคุณได้ใบนี้กินอาหารให้หมดไม่เหลือทิ้งเพื่อลดปริมาณขยะและไม่ก่อมลพิษใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอันนี้มันเป็นวิธีการในการนึกถึงและช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นการฝึกสติว่าโอเคเราจะทำเพื่อสิ่ง แวดล้อมทำเพื่อสิ่งดีๆของโลกอะไรเงี้ยมันเป็นการนึกถึง บุคคลทั่วไปเป็นการช่วยเหลือโลกนั่นเองนะคะก็เป็นวิธีการหนึ่งในการฝึกสติทุกครั้งที่กินข้าวก็อาจจะคิดว่าเออเราต้องกินให้หมดนะไม่เหลือทิ้งไม่เป็นขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ หลักธรรมคำสอนใดที่จะเป็นของคุณในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะได้หลักธรรมคำสอนใดเอาไปใช้ในการเอ่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณได้ใบนี้ เรื่องของมันนะคะ เราปลูกต้นไม้ ปลูกพริกหน้าที่ของเราก็คือขุดหลุมปลูกให้น้ำให้ปุ๋ยรักษาแมลงนะอันนี้คือเรื่องของเรา มันคือหน้าที่ของเรา เรื่องศรัทธาของเรา ส่วนตัวพริกมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา จะไปดึงให้มันขึ้นมาก็ไม่ได้สิ่งที่หลักธรรมอันนี้ของหลวงปู่ชาสุภัทโทนะคะซึ่งหลักธรรมคำสอนนี้น่าจะกำลังอยากจะบอกคุณว่า ในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะทำให้คุณไปดึงดูดที่อยากจะ กังวลเรื่องของคนอื่นนะสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรามันคือเรื่องของมันเรื่องของคนอื่นช่างมันไปนะอย่างเช่นบางทีอาจจะมีคนพูดถึงคุณไม่ดีนะคะ สิ่งที่เขาพูด มันเป็นเรื่องของเขา คือเรื่องของมัน <laughs> เรื่องของเขานะ เรามีหน้าที่ในการทำความดีเราจงทำความดีต่อไปอันนี้คือหน้าที่ของเราอันนี้คือเรื่องของเราเรื่องของเราคือการทำดีคิดดีพูดดีทำดีส่วนการที่เขาพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดีนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของมันก็ช่างมันไปนะเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีส่วนเขาจะคิดอย่างไรจะเป็นยังไงจะทำอะไรเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของมันปล่อยมันไปเนาะและเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วชีวิตของเราจะแฮปปี้มากขึ้นแล้วก็มีความสุขง่ายมากขึ้นแล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีพลังด้วยนะคะและนี่คือการทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย